กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าพบพ้อกับช่อง Saowanee in Sweden ยามมาโชว์แซ่บอีกแล้วนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋ามื้อนี้สาวเหลือน้อย ได้นี่เลยจ้ะทุกคนจ๋าสตรอเบอรี่เนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋า เป็นกิโลกิโล เลยนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋าเป็นกิโลเลยจ้ะทุกคนจ๋ามาอยากมาแซ่บกับสาวเหลือน้อยนะจ๊ะเนาะกินส้มกันจ้ะมื้อนี้จ้ะ มาพี่น้องจ๋าได้ อันนี้ แจ่วมาเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ แจ่วสองอย่างจ้ะทุกคนจ๋า มาอยากมาแซ่บกับสาวเหลือน้อยนะจ๊ะเนาะ มาเฮามาลองกันจ้ะทุกคนจ๋าว่าสิแซ่บส่ำใดเนาะจ้ะเนาะ ว้าว พริกเกลือจ้ะทุกคนจ๋า อืม ส้มจ้ะทุกคนจ๋า ว้าวแซ่บนะจ๊ะเนาะ แล้วก็จะมาลองนี้จ้ะ อืม อืม ส้มน้ำตาที่แตกเลยจ้ะทุกคนจ๋า มา อืม อืม ผลไม้ ตามฤดูกาลนะจ๊ะเนาะ อืม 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 แซ่บ อ่ะส้มน้อยนึงจ้ะทุกคนจ๋า อืมอืม อืม อืม ส้ม อืม สตรอเบอรี่สดๆนะจ๊ะเนาะ อืม กินบ่หมดแล้วก็เราไปทำอย่างอื่นได้จ้ะทุกคนจ้ะ ทำแยมนะจ๊ะเนาะ อืม อืมส้ม อืม น้ำตาไหลเลยจ้ะทุกคนจ้ะ อืมส้ม อืม แซ่บแล้วก็ส้มจ้ะทุกคนจ้ะทุกนะ อืม อื้อหือ โอ้ ส้มจ้ะทุกคน สตอเออไม่ไม่สตอสตรอเบอรี่ช่วงนี้ บ่คือหน้าร้อนเนาะจ้ะเนาะหน้าร้อนเนี่ยหวานจ้ะทุกคนจ้ะ อืม เผ็ดจ้ะทุกคนจ๋า ส้ม ทุกคนจ๋า ไปแล้วเนาะจ้ะเนาะกราบขอบบุญและขอบคุณมากมายเนาะจ้ะเนาะที่เขามารับชมและรับเบิ่งช่อง Saowanee in Sweden จ้ะทุกคนจ๋า อันนี้จะไปทำแยมเนาะจ้ะเนาะสมโพดโพเลยจ้ะไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ กราบสวัสดีเนาะจ้ะเนาะบ๊ายบายจ้า